สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีสูตรเค้กข้าวโอ๊ตง่ายๆมาฝากกันค่ะ สูตรนี้เราไม่ต้องอบเลยนะคะ แค่นำไปแช่ช่องฟรีซแล้วก็ได้เค้กข้าวโอ๊ตง่ายๆเอาไว้รับประทานกันแล้วค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูวิธีทำนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใช้กล้วยหอมนะคะ ประมาณ 1 ลูกค่ะ เราจะบดกล้วยหอมให้ละเอียด หลังจากเราบดกล้วยหอมจนละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เมล็ดแฟลกซ์ปั่นลงไปค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ผงโกโก้ลงไปค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่ผงซินนามอนลงไปหรือผงอบเชยนะคะ แล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ข้าวโอ๊ตลงไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆแพ้กลูเตนนะคะ ก็ให้ใช้ข้าวโอ๊ตแบบ gluten free นะคะ จากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากคนไปสักพักเนี่ย ตัวกล้วยเนี่ยก็จะเริ่มเข้ากันดีกับตัวข้าวโอ๊ตนะคะ ขั้นตอนนี้ถ้าส่วนผสมของเพื่อนๆเนี่ยแห้งเกินไปสามารถเติมน้ำเปล่าได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เมเปิลไซรัปลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ใครจะใช้น้ำผึ้งก็ได้นะคะ หรือใครจะตัดส่วนนี้ออกไปก็ได้ค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรหวานน้อยมากๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ อีก1ครั้งนะ หลังจากทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่แครนเบอรี่อบแห้งลงไปนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ใครจะใช้ลูกเกดก็ได้นะคะ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้เช่นกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ จากนั้นเราก็จะทาพิมพ์นะคะ ด้วยน้ำมันเล็กน้อยนะคะ ตัวขนมจะได้ไม่ติดนะคะ จากนั้นก็จะตักส่วนผสมลงไปในพิมพ์เลยค่ะ แล้วเราก็จะเกลี่ยทุกอย่างให้เรียบนะคะ จนได้เป็นขนาดเค้กแบบกลมๆแบบในวิดีโอนะคะ จากนั้นเราก็จะนำออกจากพิมพ์นะคะ เราก็จะตกแต่งข้างๆอีกเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำไปแช่ช่องฟรีซนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ตัวเค้กของเราก็จะ firm ขึ้นนะคะ ก็นำไปแช่ช่องฟรีซค่ะ หลังจาก 1 ชั่วโมง ตัวเค้กก็ firm ขึ้นนะคะ จากนั้นก็ได้เวลาตัดเสิร์ฟแล้วค่ะ เค้กข้าวโอ๊ตสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ส่วนผสมเนี่ยก็สามารถดัดแปลงได้เอาตามที่เพื่อนๆสามารถหาวัตถุดิบได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้เตาอบก็สามารถทำทานได้ด้วยค่ะ แล้วตัวผงโกโก้เนี่ยก็ดีต่อสุขภาพเช่นกันนะคะ จากนั้นก็ นำเสิร์ฟได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะเสิร์ฟพร้อมกล้วยหอมนะคะ แล้วก็จะราดด้วย coconut whip นะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตคีโตนะคะ ก็จะได้ขนมเค้กข้าวโอ๊ตนะคะ ที่ทำได้ง่ายๆ แล้วก็ส่วนผสมก็ไม่มากด้วยนะคะ รับรองว่ารสชาติเนี่ยเป็นอะไรที่ ขมเล็กน้อย บวกกับความหวานของกล้วยแล้วก็ผลไม้แห้งของเราเนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่หวานน้อยนะคะ แต่ว่าความหวานเนี่ยก็ได้มาจากกล้วยแล้วก็ผลไม้แห้งนะคะ แล้วแถมเรายังเสิร์ฟด้วยกล้วยหอมเพิ่มอีกต่างหากนะคะ ก็กลมกล่อมเข้ากันดีค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะช่วยคอมเมนต์ข้างล่างให้เป้หน่อยนะคะ ว่าอยากจะได้เมนูขนมคลีนอะไรบ้างนะคะ ช่วยคอมเมนต์ให้เป้หน่อยจะได้เป็นไอเดียนะคะ ว่าเป้ควรจะทำเมนูอะไรดีต่อๆไปนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็ทำหลายเมนูนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่เข้ามาชมเนี่ยสนใจแล้วก็ชอบเมนูอะไรกันบ้าง ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ